ส่วนที่หนึ่งอุดมการณ์ของชาวพุทธ อุดมการณ์แปลว่าอะไรเมื่อกี้บอกไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเป้าหมายของชีวิต อันสูงสุดที่ถูกต้องและดีงามของชาวพุทธว่าเป้าหมายสูงสุดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มีเป้าหมายอยู่ที่ไหน อยู่ที่เลข3ตัวหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ก็ดี เอาเป้าหมายสั้นๆก่อนนะครับ เป้าหมายอยู่ที่ไหน อยู่ที่กุฏิหลังโตๆหรือเปล่าอยู่ที่รถเบนซ์คันงามๆหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่สมณศักดิ์สูงๆหรือเปล่า ของชาวบ้านของญาติโยมสาธุชนเหมือนกันอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ ชาวพุทธ พระองค์ตรัสไว้เลย เมื่อกี้นี้ ขันตีปรมองขออภัยขันตี แกล้งนิดเดียวทำเป็นหัวเราะ ผิดไหมเนี่ยหลวงพี่จะพูดผิดไหมเนี่ยน้องเนน ขันตีปรมังตะโปตีติขา ข้อแรกเลยคืออุดมการณ์นะครับ ข้อแรกขันตีปรมังตะโปตีติขา ความอดทนข้อที่สองนิพพานังปรมังวทันติ พุทธา ข้อที่สาม นะ หิ ปัพพะชิโต ปะรูปะฆาตี สะมะโณ โหติ ปะรัง วิเหฐะยันโตเมื่อกี้ที่เราสวดกันไง ใช่ไหมครับ มีความอดทนเดี๋ยวเราต้องดูว่าทำไมถึงต้องมีความอดทน นะครับทำไมถึงต้องมีนิพพานเป็นเป้าหมายและทำไมต้องไม่ฆ่าไม่รังแกกันนี่พูดภาษาง่ายๆขอเริ่มด้วยข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกคือเรื่องอะไรนะ ความอดทน ทอทหารอดทนพระก็ต้องอดทนทำไมถึงต้องอดทนครับ อยู่ที่นี่ต้องอดทนไหมครับ อดทนกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็นั่งรถมาไม่รู้กี่ชั่วโมงมาถึงต้อง กางกลดอยู่ต้อง ทำไมครับตอนเช้าก็หนาวหน่อยอาจจะมีมดมีแดดมีลม ทุกอย่างต้องอดทนในชีวิตของญาติโยมต้องทนนะจ๊ะ เกิดมากว่าจะทำมาหากินได้กว่าจะ เล่าเรียนเขียนอ่านกว่าจะมีงานทำกระทบกระทั่งกัน ระหว่าง เพื่อนฝูงพี่น้องผู้บังคับบัญชา ถ้าไม่ทนทำไมครับ อยู่ไม่ได้ต้องอดทน ต้องอดทนแล้วความอดทนคืออะไร ความอดทนหมายถึงอะไรกันแน่ ความอดทนถ้าจะให้ความหมายแล้วบอกไว้ว่าเป็นการรักษาปกติภาวะ เป็นการรักษาปกติภาวะของตนไว้ได้ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งที่พึงปรารถนาหรือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาก็ตาม ชอบใจ เอาเงินมาล่อเอาอุบาสิกามาล่อ ทนไม่ได้ กับถูกเขาด่า ถูกเขาตี ถูกเขาแช่ง ทั้งสองอย่างนั้นถือว่าทำไมครับ ไม่อดทนเหมือนกันทั้งนั้น ไม่อดทนเหมือนกันทั้งนั้นคือรักษาปกติภาวะของเราไว้ไม่ได้ นะครับ ถ้าเราจะแยกประเภทของความอดทน เราแยกได้เป็น ถึง4ประเภทนะครับประเภทนี้ นะครับประเภทนี้ เป็นไงครับ ประเภทนี้ เรียกว่าทนต่อ ความเจ็บความป่วยความทุกขเวทนา นะครับ แล้วที่เราต้องทนกัน ที่อยู่กลางทุ่งนะครับ นั่นอดทนต่ออะไรครับ ความลำบากตรากตรำใช่ไหมครับ ความลำบากตรากตรำนั้นเป็นขั้นแรกง่ายๆทนได้นะครับพวกเราต้องทนกันได้ลูกพระพุทธเจ้าทนได้ ถ้ามีพระคุณเจ้ารูปใดเจ็บป่วยก็บอกนะครับหลวงพ่อท่านได้บอกไว้แล้วนะครับ ข้อที่สองคือเรื่องของความอดทนต่อทุกขเวทนาเจ็บป่วยหมอก็ให้รักษาไป เราก็รักษาใจของเรานะครับ เขาให้ยาไงให้กินเมื่อไรก็ให้ฉันเมื่อไรก็ฉัน ให้ทาก็ทาให้ฉีดก็ฉีดไม่ต้องร้องอดโอยอดครวญ นะครับอดทน เดี๋ยวปรากฏว่าเป็นจริงเป็นนิดเดียวแต่ทำไมครับ ร้องเยอะ ร้องซะเยอะกว่าที่เป็นจริงบางที หนามแทงนิดเดียวร้องซะโอยเลย ร้องซะโอยเลย ข้อที่สามต่อไปคือเรื่องทนต่อ อะไรครับ ต่อการกระทบกระทั่งนะครับ เรามาอยู่กันอย่างนี้ พระภิกษุมากๆหรือแม้อยู่ที่วัดก็ตามอยู่กันแต่ตั้งสองรูปขึ้นไปนะครับ ต้องมีกระทบกระทั่งกัน เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง เรื่องมารยาทบ้างเรื่องการเอารัดเอาเปรียบซึ่งบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ การว่าคำพูดบางทีก็เผลอไผลไป อดทนต่อการกระทบกระทั่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายคืออดทนต่อความเย้ายวน ตรงนี้นะครับอดทนต่ออำนาจกิเลสตรงนี้สำคัญมากที่สุดลำบากตรากตรำเนี่ยทนได้นะครับทุกเวทนาก็ทนได้กระทบกระทั่งไม่แน่อย่าพูดมากเดี๋ยวบางทีเผลอไปบ้างเหมือนกันแต่ถ้าความเย้ายวนนี่ทำไมครับ มันมาไม่รู้ตัวมันมาหลวมๆมันมาหลวมๆสีกามาแล้วถวายตอนเช้าหลวงพี่จะฉันอะไรบ้างตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะเอาละ พระเราก็มีอะไรครับ สตรี <laughs> ศัตรูสตรีแล้วก็อะไรครับ สตังครับสตัง สตังที่แรกนิดเดียวนี่ไม่เป็นไรถวาย100 200พอสักเป็นหมื่นเป็นแสนเอาแล้วเดี๋ยวทำไมครับ เรื่องนี้ต้องทนไหมครับเนี่ย หรือไม่ทนมาเท่าไหร่รับหมดเลย เรื่องนี้ต้องทนอยู่เหมือนกันนะครับว่าได้มานั้นถูกต้องหรือเปล่าสมควรแก่เราหรือเปล่า เหมาะสมกับเราหรือเปล่าต้องอาศัยหลักสันโดษอยู่ด้วยนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตให้หลวงพ่อหลวงพี่น้องเนนนะ หลับตา หลับตานะครับ เราจะมีสัญญาว่าถ้าผมไม่บอกเนี่ยจะไม่ลืมตาขึ้น นะครับ ผมมีมิวสิกวิดีโอให้ญาติโยมดู เราหลับตากันนะครับ ญาติโยมดูได้นะจ๊ะญาติโยมดูได้นี้เตรียมให้ญาติโยมดูพระเณรท่านไม่ดูแล้วท่านสละหมดแล้วกิเลสมาอยู่ทุดง ท่านหลับตาทำสมาธิท่านเฉยหลับตานะครับนิมนต์หลับตาเอาขอเชิญลองนิดหนึ่งให้ญาติโยมดูของเราเราจะหลับตากัน ญาติโยม เป็นยังไง ไหนใครแพ้หรือใครชนะครับ ชนะกี่รูปแพ้กี่รูป แพ้หมดเลยหรือชนะหมดเลย เห็นไหมครับความเย้ายวนใจเนี่ย เราคิดว่า มันไม่มีพิษสงอะไร เราคิดว่ามีคนมาด่ามีคนมาว่ามีคนมาตีมาแช่งอันนั้นลำบากแต่ความเย้ายวนเนี่ย ทนมากกว่านะครับต้องอาศัยความอดทนมากกว่าจริงไหมครับ เมื่อกี้นี้กลั้นใจแทบแย่ว่าจะไม่ลืมตาแต่มันก็ทำไมครับเอามือป้องแล้วก็ <laughs> ขอดูสักนิดหนึ่งว่าไอ้ปุ๊บปั๊บมันเป็นยังไงบ้าง เราคงไม่ว่ากันศีลขาดนะครับอันนี้เราคุยกันพี่ๆน้องๆทดลองให้ดูว่ามันทนไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องระวังไว้เป็นความอดทนที่ใช้คำว่าตีติกขานะครับต้องอดทนกันอย่าง สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวเรื่องของความกระทบกระทั่งและความเย้ายวน ของพระก็มีสองสอนะครับสตรีสตัง ระวังไว้นะครับ คิดว่าคงระวังไว้ดีอยู่แล้วนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับความอดทนทั้งหมดนั้น มีอยู่4อย่างที่ยากที่สุดคืออะไรครับ ที่ยากที่สุดคืออดทนต่อ อำนาจกิเลสหรือความเย้ายวน มานี่ สำรวมกายวาจาใจให้ดีนะครับ สำรวมกายวาจาใจให้ดีจะได้บุญเยอะๆครับ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าการที่ เรามีความอดทนเนี่ย ถ้าไม่ทน ก็ไม่ถึงเป้าหมาย นะครับถ้าเราไม่ทนไม่ถึงเป้าหมายชีวิตแน่นอน จะเป็นพระถ้าไม่ทนก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวก็ลาสิกขาไป เป็นญาติโยมถ้าไม่ทนก็เอาดีทางโลกไม่ได้นะครับ เราลองมาดูซิว่าศาสนาอื่นเขามีความอดทนไหมแล้วเขาทนกันขนาดไหนที่จะบรรลุเป้าหมายของเขานะครับ ผมมีวิดีโอให้ดูชุดหนึ่งแล้วดูด้วยว่าเขาทนกันมากขนาดไหนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเขา ขอนิมนต์ครับ อดทนกันขนาดนั้นที่จะบูชาศาสดาของเขาของเราเดี๋ยวให้พระกัลยาณมิตรแจกโซ่สักคนละเส้นดีไหมครับ <laughs> แจกโซ่แล้วเดี๋ยวเข้าไปกดใครกดมันแล้วก็ <laughs> ของเราไม่อดทนขนาดนั้นนะครับไม่ต้องอดทนถึงขนาดนั้นของเราสบายๆนั่งสมาธิ สวดมนต์ภาวนาอดทนต่อกิเลสเย้ายวนไม่ต้องถึงกับเอาโซ่ไป ตีหลังอย่างนั้นนะครับ อดทนเพื่ออะไรครับเพื่อบรรลุเป้าหมายใช่ไหมครับ เพื่อบรรลุเป้าหมาย เพื่อบรรลุเป้าหมายแล้วเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนเป้าหมายชีวิตอยู่ที่ไหนครับ ข้อ2นิพพานัง ปรมัง วทันติ พุทธาใช่ไหมครับ มีเป้าหมายอยู่ที่ พระนิพพาน เอ๊ะแล้วพระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพานคืออะไร มีจริงหรือเปล่า พระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพานคืออะไร พระนิพพานอยู่ที่ไหนมีจริงหรือเปล่า อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนแล้วครับ อยู่ที่พระนิพพาน <laughs> นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าจะหาคำตอบในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย ถ้าผู้ที่ไม่ได้ฝึกสมาธิจะไม่กล้า ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำ แม้แต่ทำไมครับ แม้แต่เวลาถวายสังฆทานนิพพานปัจจโยโหตุทำไมครับ ส่วนใหญ่เวลาแปลภาษาไทยจะทำไมครับขอความสุขความเจริญใช่ไหมครับไม่บอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าไปนิพพานยังไม่กล้า ชักไม่แน่ใจ นะครับ แต่หลวงพ่อและคุณยาย บอกว่าตอนที่ไปฝึกสมาธิกับคุณยายอาจารย์ ท่านถามชัดเจนว่า คุณยาย นิพพานมีจริงเหรอนรกสวรรค์มีจริงเหรอท่านตอบว่ามี ท่านอยากดูไหมล่ะจะพาไปดู ตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำแต่ถ้าไม่แน่ใจทำไมครับไม่กล้าตอบนะฮะ ไม่กล้าตอบ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้อาจจะผิดหรือถูกก็ได้แล้วหลวงพ่อวัดปากน้ำก็ยืนยันชัดเจนแน่นอนเดี๋ยวเรา ลองดูกันต่อนะครับ ลองดูกันต่อ ในเรื่องนี้เรื่องของ วัฏฏะสงสาร นะครับ เรามีภพภูมิอยู่ต่างๆกันแล้วเราก็เวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่อย่างนี้ ซึ่งผมคิดว่าพระคุณเจ้าหลวงพ่อหลวงพี่น้องเณรคงเข้าใจในจุดนี้ดีว่ามีทั้งอะไรครับ มีทั้ง ภพมนุษย์ใช่ไหมครับ มีทั้งสัตว์เดรัจฉาน นะครับ มีทั้งเปรตอสุรกาย สัตว์นรกต่างๆแล้วขึ้นไปจนถึงพรหมเทวดา นะครับพรหมอรูปพรหม เลยไปจนถึง หมดภพสามนี้ก็เข้าสู่ อะไรครับ นิพพานนิพพานไม่ได้อยู่ในภพสามนี้แต่ถ้าเราวนเวียนวนเวียนตายเวียนเกิดก็ทำไมครับอยู่ในทะเลวัฏสงสารนี้แหละ ทำดีก็ทำไมครับ ขึ้นสวรรค์ไป ทำชั่วก็ทำไมครับ ก็สุวรรณสุวรรณที่เขาร้อง <laughs> นะครับบัญชีหางอะไรนะครับบัญชีหนังอะไรนะ หนังสุนัขหนังอะไรต่ออะไรนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆและสิ่งเหล่านี้ ถ้าผู้ที่ฝึกสมาธิได้ถึงระดับหนึ่งแล้วสามารถที่จะไปพบไปเห็นได้จริงๆนะครับ ได้ไปพบไปเห็นได้จริงๆนิพพานเขาพูดไว้ว่ามี พุทธภาษิตบอกว่านิพพานัง ปรมัง วทันติ พุทธานิพพานนั้นเป็นเยี่ยมนะครับนิพพานนั้นเป็นเยี่ยม นิพพานังปรมังสุขังนิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญอย่างเป็นศูนย์อย่างยิ่งคือศูนย์จากกิเลสนะครับ แต่นี้เรามาดูความหมายนิดหนึ่งนะครับ มีความหมายนิดหนึ่ง ความหมายว่า เป็นความดับ นะครับเป็นความดับ ดับของอะไรครับ น้องเนนพอเห็นมั้งไหมข้างหลัง พอเห็นแต่อ่านไม่ค่อยออกสีมันเขียวนะจ๊ะ ความดับกิเลสและดับทุกข์ ความพ้นนะพ้นจากไหนพ้นจากทุกข์พ้นจากภพสาม นะครับนี่แปล มีอยู่สองนัยยะ สองกรณีนะครับกรณีแรกนั้นเป็นสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว สภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว นัยยะที่สองนั้นคือสถานที่ที่ผู้หมดกิเลสแล้วไปปรากฏเสวยสุขอันเป็นอมตะเป็นสถานที่ นะครับเป็นที่ที่หนึ่ง อยู่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเข้านิพพานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ80 80ถูก80หรือเปล่าครับ80จริงๆถ้าบอกว่าสภาวะจิตที่หมดกิเลสแล้วเข้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ35ถูกไหมครับ ถ้าเราตีตามนัยยะแรกคือสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้วตั้งแต่อายุ35แล้วครับ พระอรหันต์แต่ละองค์ ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมครับนั่นคือ ถือว่าเข้านิพพานแล้ว แต่ร่างกายยังเป็นมนุษย์อยู่ เมื่อร่างกายทำไมครับ เมื่อร่างกายแตกดับแล้วจึงจะไปอยู่สถานที่ที่ผู้หมดกิเลส ผู้ที่หมดกิเลสแล้วไปปรากฏอยู่ตรงนี้ที่เราเคยได้ยินว่านิพพานเป็นกับนิพพานตายเคยได้ยินไหมครับ นิพพานเป็น ใช้คำว่าสอุปาทิเสสนิพพาน สภาพจิตที่หมดกิเลสแล้วเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ มีอยู่ชีวิตยังมีอยู่นะครับแต่กิเลสมันหมดไปแล้ว ส่วนนิพพานตาย อนุปาทิเสสนิพพาน เป็นสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้วและร่างกายได้แตกดับไปแล้วนะครับจะถูกอายตนะนิพพานดึงดูดไปปรากฏอยู่ที่นั่นมั่นใจตรงนี้นะครับพูดได้อย่างมั่นใจว่านิพพานนั้น มีจริงๆนรกสวรรค์นั้นมีจริงๆไปพบไปเห็นไปดูได้ ครับถ้านั่งสมาธิถึงในระดับหนึ่ง มีจริงนะครับ นั่นคือเป้าหมายนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะไป เป้าหมายที่เราจะไป เป้าหมายชีวิตของทุกชีวิตใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม นะครับแต่นั่นคือเป้าหมายที่เราจะไปใครรู้ก็ถึงก่อนใครไม่รู้ก็ ถึงช้าทีหลังนะครับและลำบากจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ลักษณะอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีความอดทนนะครับ เรามีความอดทนเพื่อที่จะไปไหนครับ อดทนที่จะไปนิพพาน นะครับมี นะครับผู้อดทนนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ย่างขึ้นสู่หนทางเป็นที่ไปสวรรค์และพระนิพพานถ้าทำไมครับ ถ้าไม่อดทนไปได้ไหมครับ ไม่ได้ ต้องอดทนและอดทนอย่างขนาดหนักเลยทีเดียวนะครับมีภาษาบาลีไว้ด้วยนะครับภาษาบาลีบอกว่าสักกะโมฆะขมัง นะครับ ตัวหนังสือขึ้นได้ไหมครับสักกะโมฆะขมังมักกัง อารุณโหโหติขันติโก นะครับบอกว่าถ้าจะไปสวรรค์และไปนิพพานต้องมีความอดทนเป็นเยี่ยม ต้องอดทนเป็นเยี่ยม เราลองมาดูนะครับ ลองมาดูว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของมนุษย์ที่ เราเกิดมากันเนี่ย นะครับ ที่เราเกิดมาเนี่ยมันเพื่ออะไรแน่ ที่พึ่งของมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหนนะครับผมมีวิดีโอให้ดูชุดหนึ่งแล้วเพื่อจะได้ยืนยันว่าเป้าหมายของเรากับสัตว์นั้นต่างกันตรงไหนและเป้าหมายจริงๆของเราอยู่ที่ไหน
แม่น้ำไหลจากภูเขา ไหลไปไกล ไหลแรง กระแสเชี่ยว พัดพาเอาทุกสิ่งที่จะนำไปได้ ไม่มีแววแม้ครู่เดียวที่จะหยุด ไหลไปอย่างเดิม ไม่เคยไหลวกกลับเลย ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน ผ่านไปเร็วนัก สั้นนัก ไม่วกกลับหรือหยุดรอ มีทุกข์มาก คับแค้นมาก ผู้ฉลาดเท่านั้นจึงจะรู้ได้ด้วยปัญญา ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญกุศลเถิดที่เกิดมาแล้ว จะไม่ตายนั้นไม่มี มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก เมื่อภัยคุกคามแล้ว ย่อมถือเอาภูเขาทั้งหลายบ้าง เจ้าป่าทั้งหลายบ้าง ตึกรามบ้าง ต้นไม้บ้าง ว่าเป็นที่พึ่ง นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐ บุคคลใดถือสิ่งเหล่านั้นเป็นสรณะย่อมไม่พ้นจากทุกข์ได้
พวกเจ้าทั้งหลาย มีธุระอะไรจะมาหาข้าเหรอ
อาจารย์
เออ
ช่วยดูให้ทีฮะลูกชายฉันหายไปหลายวันแล้ว
ท่านยังหวังพึ่ง
เออ
ไม่กลับบ้าน
สิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
ตาม
ของมนุษย์ที่เราเกิดมานั้น เกิดมาเพื่ออะไรและเป้าหมายมันอยู่ที่ไหน สิ่งต่างๆเหล่านั้นทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงบ้านช่องมันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงถาวรของเรา เป้าหมายของเราอยู่ที่ออกจากสิ่งเหล่านี้ ละจากสิ่งเหล่านี้ไปสู่นิพพานแดนเกษมนะครับลองดูคำนี้นะครับคำนี้ตอนที่เราออกบวช ถ้าจำคำบวชได้นะครับสัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัฏฐายะ แปลว่าอะไรครับ วันออกบวชใช่ไหมครับ ในโบสถ์ แปลว่า ข้าพเจ้า ขอออกบวชเพื่อสลัดกองทุกข์และกระทำพระนิพพานให้แจ้ง นะครับ ข้าพเจ้าขอออกบวชเพื่อสลัดกองทุกข์และกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ได้ออกบวชเพื่ออะไรเลยแต่ออกบวชเพื่อที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับเป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้น แต่ หลวงพ่อวัดปากน้ำได้เคยพูดไว้ว่าพายเถิดพ่อพาย ตลาดจะวายสายบัวจะเน่า โซ่ก็ไม่แก้กุญแจก็ไม่ไข แล้วจะไปได้อย่างไรล่ะเจ้า จะไปพระนิพพานแต่โซ่ไม่แก้กุญแจไม่ไข นั่นคืออะไรครับ ความอดทนยังไม่พอและเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่าอะไรอีกนะครับเรื่องของการฆ่าการรังแกกัน อันการเกิดเป็นมนุษย์นั้นสุดยาก ไม่ลำบากด้วยแรงบุญเจือจุนอยู่แม้นกายเกิดบุญก็เกิดคอยเชิดชูหมดกิเลสเราก็สู่อยู่นิพพาน โบราณว่าไว้นะครับ โบราณว่าไว้อย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าสืบถามสอบถาม พระเถระผู้ใหญ่ หรือ พระที่ฝึกทางวิปัสสนากรรมฐานเราก็จะได้คำยืนยันในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นนะครับว่าพระนิพพานมีจริงและนั่นคือเป้าหมายชีวิตของเรานะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นได้ นอกจากมีความอดทนแล้วเรายังจะต้องมีข้อ3ครับคือ นะ หิ ปัพพะชิโต ปะรูปะฆาตี สะมะโณ โหติ ปะรัง วิเหฐะยันโต บอกบรรพชิตผู้ฆ่าสัตว์อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าสมณะเลย สมณะคือผู้สงบ อันนี้ถ้าประยุกต์กับญาติโยมก็คือเราจะต้องไม่ฆ่าไม่รังแกกัน นะครับ เพราะถ้าฆ่าถ้ารังแกเป็นไงครับมีสิทธิ์ไปนิพพานไหมครับเนี่ย ฆ่าคนสักคนฆ่าสัตว์สัก100 ตัว ไม่มีสิทธิ์แล้วครับเพราะว่าถ้าฆ่าเมื่อไหร่มันคือทำไมครับ มันต้องวนเวียนอยู่ใน วัฏสงสารวงจร ให้รุนแรงกันยังไงก็อย่าให้ถึงกับลงไม้ลงมือกันประเทศไทยเราดีนะครับปฏิวัติแต่ละครั้งเป็นไงครับ ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแต่ต่างประเทศปฏิวัติกันทีนึงตายยังไม่รู้เท่าไหร่ หรือดูอย่างตอนเลิกทาส ในสมัยของรัชกาลที่5ของเราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแต่ที่อเมริกาเป็นไงครับ เกิดศึกกลางบ้านกลางเมืองฆ่ากันตายไม่รู้เท่าไหร่ นี่คืออำนาจหรืออิทธิพลของพุทธศาสนา ที่มีข้อนี้อยู่นะครับบางศาสนาเขาก็บอกว่า ถ้า ทำไมครับ ถ้าไม่เชื่อ ในศาสดาของเขาก็ทำไมครับ ถ้าฆ่าได้ก็ให้ฆ่าเพื่อที่จะให้อยู่กับศาสดาของเขา แต่ของเราไม่ได้นะครับ ของเรายังไงยังไงต้อง ไม่ฆ่าไม่รังแกกันนะครับทำยังไงก็ได้ นะครับตัวเล็กนิดเดียวบอกกันไอ้หนูอย่าไปถึงต้องขนาดนี้นะครับนี่ไม่ใช่ชาวพุทธ นี่ไม่ใช่ชาวพุทธ นะครับนี่ชาวพุทธหรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้น จะรุนแรงยังไงต้องไม่ฆ่าไม่รังแกกัน ที่ไม่ฆ่าไม่รังแกกัน ทำไมครับ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไปสงสารอะไรเขาสงสารตัวเราเรากลัวเป้าหมายของเราทำไมครับจะไม่บรรลุเพราะว่าถ้าเราฆ่าเรารังแกเรามีสิทธิ์ไปนิพพานไหมครับ ไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปนิพพานยังฆ่ายังรังแกอยู่ไม่ได้ นะครับ ในของญาติโยมก็เหมือนกันของญาติโยมเวลาในที่ทำงานก็ตามในเพื่อนร่วมงานหรือใน พี่น้องเพื่อนฝูงกันก็เหมือนกันยังไงยังไงก็ไม่ถึงกับต้องลงไม้ลงมือต้องฆ่ากันพูดกันดีๆได้ นะครับเพราะถ้าฆ่ากันแล้วทำไมมันไม่จบ พอฆ่าตระกูลนี้อีกตระกูลนึงก็ฆ่าต่อลูกก็ฆ่าต่อก็ฆ่ากันวนไปวนมามันไม่จบนะครับมันไม่รู้จักจบจากสิ้น ทั้งหมดนั้นคืออะไรครับ เรื่องของ อะไรครับ อุดมการณ์ถูกไหมครับ เรื่องของอุดมการณ์ เรื่องของอุดมการณ์ อุดมการณ์ของชาวพุทธมี3ข้อคืออะไรนะครับ1น้องเนน1ต้องมีความ อดทน2 อะไรกันหลับหรือเปล่า มีนิพพานเป็นเยี่ยม มีนิพพานเป็นเป้าหมายและข้อ3อะไรครับ ต้องไม่ฆ่าไม่รังแกกันที่ผ่านไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เพิ่งผ่านไป3ข้อ ต่อไป คือโอวาทปาฎิโมกข์ในส่วนที่เท่าไหร่แล้ว เมื่อกี้ส่วนที่1ใช่ไหมครับ ต่อไปคือส่วนที่2ส่วนที่2นี่เรียกว่า หลักการในการดำเนินชีวิตครับ ส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2คือหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ ไปสู่เป้าหมาย ที่ตั้งไว้คือที่ไหนคือพระนิพพาน